สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่อง เสน่ห์อะไรในตัวคุณนะคะ ที่ทำให้คู่แท้ตกหลุมรักนะคะ และเข้ามาจีบคุณ วันนี้เราจะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ดูได้ทั้งนะคะ ผู้ชายผู้หญิงนะคะ แอล จี บี ที คิว พลัส ดูได้หมดเลยนะคะ เสน่ห์ของชาวกันย์คืออะไรคะโอเค ไพ่ใบแรกออกมานะคะ เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ถามความรัก ชาวกันย์ได้เรื่องไม้เท้า ได้ไพ่ใบแรกคือไม้เท้าคืออะไร <laughs> เป็นคนที่คิดถึงแต่เรื่องงานก่อนเหรอนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ย ไม้เท้ามันเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ชอบทำงาน เป็นคนทำงานเก่งนะคะ ตรงข้ามกับคนช่างฝันน่ะเออ คิดอะไรตามความเป็นจริงนะคะ เจ้าแห่งวิชาการนะคะ ยึดถือความถูกต้องเป็นหลักนะ อืม อยู่ อยู่กับความเป็นจริง ไม่ได้คิดแบบนิยาย ทุกอย่างมันจะแบบ happy ending นะคะ แบบเป็นคนหนักเอาเบาสู้ แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็เข้มงวด เออ นะคะ มีระเบียบกฎเกณฑ์ มีแบบแผนอะไรอย่างเนี้ย ถ้าสมมุติว่าคุณไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวอยู่อย่างเงี้ยคนอื่นอาจจะแบบแฮปปี้สนุกกับวันศุกร์สดใสนะคะ เที่ยวอยู่ตรงนั้น แต่ว่าในหัวของกันเนี่ย มีไม้เท้าขึ้นมาเรื่องงาน อืม เดี๋ยวกลับไปฉันต้องไปทำนี่ทำนี่ ฉันยังทำไม่เสร็จเลย มีแบบ checklist ในหัวและ อะไรแบบนี้เลยค่ะ แบบชาวกันนะ ถามว่าคนทำงานเก่งดีไหม อ่ะ ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวได้ดีนะคะ ต่อให้เป็นผู้หญิงก็เหอะ ก็แสดงว่ามีความรับผิดชอบไงนะคะ โอเค เปิดต่อนะคะเป็นอย่างที่อาริสคาดไว้เลยนะคะ ชาวกันเปิดขึ้นมา ไพ่งานมากกว่าไพ่ความรักนะคะ อืม ไพ่ Five of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมานะคะ อลิสขอตีความว่าอย่างนี้นะ ชาวกันถ้าคุณเคย ยิ่งถ้าใครนะคะ เคยที่มีชีวิตที่คับแค้น ลำบาก มีวิบากกรรมอะไรเยอะเนี่ยหรือชีวิตไม่ค่อยสุขสบายนะ เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า เกิดมาแล้วไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขาโอ้โห ถ้ายิ่งเป็นลัคนาราศีกันนะ คุณจะไม่รอ รอโชคลาภวาสนาน่ะ ให้มันมาถึงคุณน่ะ เออ ทำด้วยน้ำพักน้ำแรง ทำด้วยมือของตัวเอง มากกว่าที่จะมีใครหยิบยื่นมาให้ หรือรอบุญมาวาสนาส่งอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่ชาวราศีกันเลยนะคะ อืม นี่ไม้เท้านะคะ ขึ้นมาทำอะไรด้วยตนเองนะคะ สร้างโอกาสด้วยตนเอง เริ่มต้นด้วยตนเอง ยิ่งถ้าสมมติมีหนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวจับได้หนึ่งไม้เท้านี่ โอ้จะดีมากๆเลยนะคะ นี่ โอเค ขอเปิดต่อนะคะ ใบที่สาม โอ้ judgment ขึ้นมาค่ะ judgment หมายถึงอะไรนะคะ การตัดสินใจขึ้นทุกอย่างนะ อยากทำตัดสินใจชีวิตด้วยตัวฉันเองนะ อืม เชื่อในเรื่องทำดีได้ดีสิ ทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว นี่อะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ คิดว่าชาวกันย์ถ้าได้ไพ่ judgment มานะ เพราะอันนี้เปิดไพ่เรื่องความรักนะคะ คุณยังเชื่อเรื่องพรหมลิขิตอยู่นะ เออ คู่ที่สวรรค์สรรสร้างนะคะ คู่ที่รู้ คู่ที่มีศีลเสมอกัน เออ ถ้า judgment ขึ้นมานะ คุณยังเชื่อเรื่องศีลเสมอกันอยู่นะ อืม อยากให้คู่ที่เข้ามาก็ดีไปด้วยกันแบบนี้นะคะ อย่าฉุดฉันต่ำลงนะ เพราะสิ่งที่ฉันสร้างเอาไว้เนี่ย กว่าจะได้มาเนี่ยนะ ฉันผ่านเนี่ยความยากลำบากนะคะ มาแล้วนะ ถ้าคู่ไหนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าศีลมันไม่เสมอกับฉัน ฉันทำงานเก่งมากๆเลยนะคะ ฉันเป็นคนมีระเบียบวินัยนะในการใช้ชีวิตทุกอย่าง เข้ามาแล้วคุณมาทำลายสิ้นหมด อู้ กันก็ไม่เอาเช่นกัน แบบนี้เลยค่ะนะ judgment นะคะ ไพ่ใบที่สาม ใบที่สี่นะคะ โอ้ เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ เป็นคนแบบไหน เป็นคนรักอิสระนะ อืม เห็นกันเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนชัดเจนนะคะ มีจุดมุ่งหมายปลายทางในการใช้ชีวิต ชัดเจนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ชอบให้ใครมาควบคุมบงการนะคะ อัศวินขึ้นมาเป็นคนเข้มแข็งด้วยนะ ต่อสู้ได้ทุกรูปแบบทุกอุปสรรคเลย เออ นะคะ แล้วก็ไม่ย่อท้อต่ออะไรง่ายๆ มีพลังงานในตัวนะเยอะ โดยเฉพาะเรื่องงานนะ <laughs> เดี๋ยวเรื่องความรักมาดูกันนะคะ เพราะไพ่มันยังไม่ได้ขึ้นนะคะ โอเค นี่นะคะ เด็ดขาด มีไหวพริบดีอีกต่างหากนะคะ แบบนี้ อัศวินมาเนี่ยนะ ต่อให้งานมันเลิกห้าโมงสมมตินะคะ ห้าโมงเย็นนะ คุณก็ยังรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะ แต่ว่าขออีกนิดเถอะ เดี๋ยวมันไม่เสร็จ <laughs> ขอทำต่อเถอะ อะไรแบบนี้นะคะ โอเค ไพ่ใบที่ห้านะคะ โอ้ เป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ ไพ่สามไม้เท้า เป็นคนแบบไหน เป็นคนมองการไกล เออ เป็นคนที่มีคำพูดนะคะ อะไรที่มันมีระเบียบแบบแผนแบบนี้ก็ได้นะคะ มีไหวพริบ มีการจัดการนะคะ อะไรที่ชัดเจนน่ะ อะไรที่มันไม่ชัดเจน คลุมเครือ อย่างเงี้ย จะไม่ชอบ รู้ว่าถ้าสามไม้เท้าขึ้นมานะคะ รู้ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ แล้วสเต็ปต่อไปคืออะไร เออ ต่อไปคืออะไร ถ้ามันผิดแผนสักนิดนึงเนี่ย จะเริ่มไม่ ไม่ใช่แล้ว จะก็ต้องตบๆเข้ามาตามแผนอะไรแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ สามไม้เท้า ไพ่ใบใหญ่มาก โอเค เปิดต่อนะคะ ไพ่ Hangman ค่ะ รักษาสุขภาพบ้างนะคะ ชาวกันย์นะคะ อย่าทำ อย่าหักโหม เออ ทำอะไรคิดถึงร่างกายตัวเองด้วยนะคะ อลิสขอบอกสองความหมายนะ Hangman ขึ้นมานะคะ รักษาสุขภาพตัวเองนะคะ อย่าทำงานหักโหมมากนี่ เพราะว่ามันขึ้นเนี่ย ติดกับไพ่งาน นี่ไง งานอยู่ข้างบน Hangman อยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ เออ นะ แล้วก็อลิสขอพูดความหมายที่สองนะคะ ถามว่ากันอยากมีความรักหรือเปล่า เชื่อว่ากันอยากมี แต่ถ้าคู่ที่มันไม่ดีอย่างอลิสบอกอะ กันก็ไม่อยากได้นะ เอ่อ อยู่ Hangman อีกความหมายหนึ่งคือ อยู่แบบวิญ ไร้วิญญาณอะ <laughs> อยู่แบบไร้ความรัก อยากมีความรักอะแหละ แต่ยังไม่ได้เจอคนที่ใช่ไง ยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ หรือยังไม่ได้เจอใครแบบโสดจริงๆอะ ก็เออ ก็ทำงานเพื่อให้มันลืมๆไปซะ อะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นไพ่พูดว่า อยู่อย่างไร้วิญญาณ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> แบบนี้นะคะ โอเค ขอเปิดต่อนะคะ นี่ไง คุณก็วาดฝันนะ Ten of Cups นะคะ ความรักที่สวยงามน่ะ มีสายรุ้งทอประกายเนี่ย มีแบบเสาร์อาทิตย์นะคะ วันหยุดก็อยากจะมีใครสักคนนึงเนี่ยนะคะ พาไปเที่ยว พาไปทุ่น ทำนู่นทำนี่ นอกจากแบบทำงานอยู่ทุกวันน่ะ เออ มันก็เหงาอะนะคะ ยังฝันถึงชีวิตครอบครัวที่มันสุขสบายอยู่นะ อ่า สุขสบายในที่นี้ อลิสหมายถึงว่าสุขกายแล้วก็สบายใจนะคะ นี่แบบนี้ จะบอกว่าชาวกันคิดถึงเรื่องเงินเหรอ ถ้าเข้ามาแล้วทำให้กันน่ะสบายใจ ต่อให้จะยากดีมีจนหมายถึงว่าที่เขาคนคนนั้นต้องเป็นคนที่อุตสาหะพยายามนะ ไม่ใช่เข้ามาแล้วไม่ทำอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย ถึงได้บอกว่ามันต้องศีลเสมอกันไง judgment ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เอ่อ จะเป็นยังไงไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเข้ามาอย่ามาบั่นทอน อืม อย่ามาบั่นทอนจิตใจแค่นี้นะคะ นี่ สิบถ้วย สิบถ้วยนะคะ ไพ่การแต่งงานนะคะ การมีชีวิตรักที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ว่าง่ายๆนะคะ มาเติมเต็มชีวิตส่วนที่กันขาด อืม สิบถ้วยนะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ The Moon The Moon ขึ้นมา ความหมาย ปิ้งขึ้นมาเลยความหมายแรกนะคะ เหงาค่ะ The Moon นะคะ ลองคิดดูสิ นี่ ลองดูไพ่ใบนี้นะ ในยามค่ำคืนนะคะ ที่เหน็บหนาว มีพระจันทร์เต็มดวง แล้วก็แบบมันเหงา มันรู้สึกว่า เออ ว้าเหวจังเลย อะไรอย่างนี้ ต้องการใครสักคนนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเป็นไพ่โสดได้นะ เออ ส่วนใหญ่คนได้ไพ่โสดก็แบบได้ The Moon อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะบอกว่าเป็นคนที่มี เอ่อ คิดเยอะได้นะ อืม ไพ่ใบนี้นะคะ มีความคิดเยอะนะ ต้องได้คนที่เข้ามาแล้วมาเติมเต็มนะคะ ทำให้ความเหงานะคะของกันน่ะหายไป ไม่ต้องมาเติมเต็มกันเรื่องงาน ไม่ต้องมาเป็นที่ปรึกษาให้กันเรื่องงานหรอก เพราะว่ากัน โอ้โห เก่งมากๆเลยนะคะ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย เพราะดู เพราะอลิสดูเนี่ย มันไม่ได้มีไพ่ราชาถือถ้วยนะคะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ ราชินีถือถ้วยอะไรอย่างเงี้ยมา มาอยู่ในสำรับเลย สองไพ่นั้นหมายถึงว่าเข้ามาแล้วมาเป็นที่ปรึกษาในชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ขึ้นไงนะคะ การไม่ต้องมีใครให้คำปรึกษาหรอกคุณได้ แต่ว่ามาเติมเต็มความรัก อันเนี้ยกันจะพิจารณาเป็นพิเศษเลยนะ เออ นะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ เป็นไพ่สี่ดาบค่ะ สี่ดาบหมายถึงอะไรนะคะ การไม่ชอบการกดดัน ไม่ชอบถูกกดดัน ถ้ากดดันมากันก็ไม่ปะทะด้วยนะ กันจะเฉยๆ นิ่งๆ อยากอยู่แบบสบายๆนะ เออ แล้วก็จะบอกว่าไพ่สี่ดาบหมายถึงว่าการไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้นะ ทำงานจะบอกว่าไพ่ถ้ากันคนไหนนะคะ ทำงานหนักมากๆเลยนะเนี่ย เพราะไพ่มันหนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะคะ แล้วมีปัญหาสุขภาพเนี่ย เพราะมันขึ้นมานะคะ แฮงแมน มีปัญหาเรื่องการคิดมากนอนไม่หลับ เออ ไพ่เดอะมูนนอนไม่หลับก็ได้นะคะ ก็เที่ยวสบายๆบ้าง พักผ่อนเนี่ยนะคะ เห็นไหม อ่า อัศวินนะคะ รบมาหนักขนาดไหน ก็ต้องการการพักผ่อนนะ เออ นี่ แต่การบอกว่า หาคนไปด้วยไม่ได้เลยค่ะ ไปคนเดียวยิ่งเหงากว่าเดิม อะไรอย่างนี้ อืม โอเค อลิสยัง อลิสยังเชื่อว่าคู่กันแล้วมันก็ย่อมไม่ ไม่แคล้วกันนะ อืม แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่เจอไง นะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ อู้ ไม่เจอ นี่ไงเจอ The Lover เวลาการมีความรักนะคะ กันน่ะ อลิสขอตีสองความหมายนะคะ อันนี้นะ การมุ่งเรื่องงานน่ะ ความเป็นเลิศทางด้านการงาน การใช้ชีวิตเนี่ย แต่เมื่อมีความรักที่เป็นรักจริงๆ รักแท้ รักที่คุณคิดว่าเนี่ย มันเป็นรักที่ศีลเสมอกัน รักที่เข้ามาแล้วทำให้ความเหงา ความว้าเหว่ ความโดดเดี่ยวของคุณหายไปอ่ะ เชื่อไหมว่ากันน่ะจะเป็นคนรักที่ ที่ดีมากๆเลยนะ เป็นรักที่มีสติน่ะ ไม่ ไม่งี่เง่านะอืมเพราะคุณรู้ว่ากว่าฉันจะได้คนนี้มาเนี่ย มันมันยาก อืมมันยากมันไม่ได้ง่ายอะไรแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ The Lover นะคะ แล้วก็อลิสขอตีอีกหนึ่งความหมายนะคะ คือนี่สิ่งที่คุณกันอยากได้อะ คือรักแท้และครอบครัวที่มีความอุดมสมบูรณ์ อืมครอบครัวที่มันมีความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันน่ะ เติมเต็มนะคะ ส่วนที่กันขาดไปด้วยกันนี่แบบนี้นะคะ เพราะมันไพ่มันขึ้นมาตำแหน่งท้ายๆแล้วไงนะคะ โอเคอลิสขอเปิดต่ออีกสามใบนะคะ ใช้สำรับเดียวกันอันนี้นะ โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ The High Priestess ขึ้นมาค่ะ นี่ไง High Priestess นะคะอลิสจะบอกความหมายมันคือความหมายอย่างนี้ คนที่ ไม่ได้มีความโรแมนติกนะ แต่ว่าเวลามีคู่อ่ะ ก็จะรู้ว่าต้องทำยังไงกับคนรักนะอืมถ้าไพ่โรแมนติกมันก็จะขึ้นมาอีกสัก เป็นไพ่ใบอื่นเอางี้ละกัน ไพ่ The High Priestess ขึ้นมาหมายถึงว่าคนที่มีความรู้เยอะนะคะ ฉลาดมากๆ ฉลาดพูด ฉลาดเอาใจ รู้ว่าจะพูดยังไง แล้วให้คนรักแบบ มีความสุขน่ะ เออ สร้างความประทับใจให้คนรักอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ อะไรที่ไม่สมควรพูดนะคะ The High Priestess แบบฉลาดเป็นกรดอ่ะ เออ อลิสจะใช้คำนี้ก็ได้นะ ฉลาดเป็นกรดมากๆ อะไรที่ไม่ควรพูด กันก็จะไม่พูด อืม ต่อให้เรื่องนั้นกันจะรู้สึกฮึดฮัดว่าแบบ อืม ฉันอยากจะพูดจริงๆเลย ฉันไม่ชอบอย่างนี้ แต่กันจะแบบไม่เป็นไร เก็บไว้ในใจนะคะ เก็บไว้ในใจ นิ่งๆ แต่ข้างในซ่อนอะไรไว้อยู่เนี่ย โอ้ ไม่มีใครรู้นะคะ เพราะหน้าตาอันสวยงามนะคะ ของ The High Priestess นี่นะคะ จะบอกว่า The High Priestess เป็นคนที่มีศิลปะก็ได้นะ เออ นะคะ แบบนี้ โอเคค่ะ เปิดต่อนะคะ เป็นไพ่สี่เหรียญค่ะ ถามเรื่องความรักชาวกันเราได้เหรียญมาแปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าคุณ แน่วแน่กับการสร้างความมั่นคงให้ชีวิต อืม ถามว่าคิดเรื่องความรักไหมก็คิดนั่นแหละ ก็คิด แต่มันยังไม่มีคนที่ เข้ามาแล้ว ศีลมันเสมอกันไง อืม ก็เอา เอาตังก่อนนะคะ เอาตังก่อนได้ ทำงานทำหาตังนะคะ อา สี่เหรียญหมายถึงว่าสร้างงานสร้างเงินนี่นะคะ สร้างความมั่นคงให้ชีวิตนะคะ แบบนี้ แล้วก็เก็บเงินเก่งด้วยนะ เห็นไหม คุณผู้ชายคนนี้นั่งทับเงินเลยนะคะ ไม่ให้กระเด็นนี่แบบนี้นะคะ เก็บอ้อมนี่ค่ะ โอเค ไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบสุดท้ายของสำรับนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกสำรับหนึ่งนะ โอ้ เป็นไพ่ ราชินีถือดาบค่ะ ราชินีถือดาบเป็นคนแบบไหนนะคะ เป็นคนที่ใจเด็ดมากๆ รักใครนะคะ รักจริง แต่ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะคะ เราก็ เป็นคนที่รักมาก แล้วก็แค้นฝังหุ่นด้วยนะ เอาแบบนี้ละกัน ใครที่ทำให้คนนี้เจ็บนะ ตอนแรกๆนิ่งๆ เพราะควีนไง ยังต้องแบบคีปลุกอยู่อ่ะ เออ ยังต้องนิ่งๆไว้ก่อน แต่เมื่อเมื่อไหร่ที่มันล้ำเส้นฉันมากเกินไปนี่ ฉันถือดาบเราก็ฟันฉับเลยจ้ะ ฉันก็ไม่สนเหมือนกัน ฉันก็ใจเด็ดพอนี่นะคะ แล้วก็เป็นคนชอบคนยากด้วยนะ ไม่ใช่ว่าฉันจะชอบไปเรื่อย กระโจนเข้าความรักไปเรื่อย ไม่ไม่ไม่ นี่แบบนี้เป็นคนที่เลือกในความรักนะคะ โอเค และอลิสขอเปิดไพ่อันนี้นะคะ เป็นไพ่รูปหัวใจนะคะ ขอกี่ใบดี ห้าใบนะคะ รูปหัวใจนี้นะ โอเคค่ะ ชาวกันนะคะ ความรักของชาวกัน ไพ่อันนี้สับยากมาก <laughs> เพราะมันเป็นรูปหัวใจ โอเค เปิดต่อค่ะ โอเค เปิดต่อนะคะ ไพ่ใบแรกออกมา ไพ่อะไร อลิสขอดูก่อนนะ ถ้าคุณเจอรักแท้นะ คนที่เป็นรักแท้ของคุณนะเข้ามานะคะ เป็นเนื้อคู่คนที่ศีลเสมอกันเนี่ย คุณจะรู้โดยสัญชาตญาณเนี่ย ก้นเบื้องลึกของหัวใจ คุณจะรู้คำตอบทันทีว่าคนนี้แหละ อืม เพราะว่ามีความใจเด็ดอยู่ไงนี่ด้วยนะคะ อ่า ราชินีถือดาบ นี่ถ้าไม่ใช่คือไม่ใช่ กันก็จะไม่สน ฉันก็ทำงานของฉันต่อไปจ้า ฉันก็สร้างเงินสร้างงานของฉันต่ออะไรอย่างนี้นะ นี่แบบนี้นะคะ คุณคนเท่านั้นที่จะเชื่อคำตอบ ของ ของตัวเอง เออ ต่อให้จะมี หมอดูนะคะ ตำราเล่มไหนหรือเพื่อนคนไหน บอกเออเขาเป็นคนดีนะหรืออะไรเนี่ย ไม่ไม่ไม่ อืม เชื่อในหัวใจของตัวเองนะคะ เป็นหลักนี่ แต่ว่าเพื่อนๆกันอาจจะบอกไม่จริงค่ะ นี่กำลังดูไพ่อยู่ กำลังเชื่อไพ่อยู่ โอ้อย่าเชื่อทั้งหมดนะ ต้อง ต้องเผาไพ่ บอกได้ ไม่หมดหรอกค่ะนะคะ มันต้องเอาลัคนาราศี เอ่อ เวลาเกิดทุกๆอย่างมารวมกันนะ ดวงดาวเวลาเกิดด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ เป็นไพ่อะไร โอ้ เรากันนะ กันนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่ตกหลุมรักใครเร็ว ไม่ได้ rush into น่ะ คือ เวลามีใครสมมุติมีคนเข้ามาจีบคุณ หรือว่าคุณกำลังคบหาดูใจอย่างเงี้ย คุณจะ ลองดูไปสักระยะหนึ่งก่อน ไม่ได้แบบว่า โอ้โห แบบตกหลุมรักเขาเดี๋ยวนั้น อะไรแบบนี้เลย ไม่ใช่นะคะ เปิดต่อนะคะ อุ๊ปส์ไพ่อะไร Only time will tell เวลาเท่านั้นนะคะ ที่จะบอกทุกสิ่ง เวลาเท่านั้นนี่ไม่มีใครบอกได้นะคะ เวลาเนี่ย โอ้ มันก็นี่เลยลิงก์กับตรงนี้นะคะ คือปล่อยแล้วก็เรียนรู้กันไปนะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ forgiveness นะคะอืมอลิสขออ่านก่อนนะ โอเค ถ้าสมมติว่ากันนะคะ เคยผิดหวังอะไรกับความรักมาก่อนนะ การอกหักนะคะ เอ่อ โดนกระทำมาหรือว่ามี toxic relationship มาก่อนนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันแย่ เชื่อไหมว่ากันเนี่ยกว่าจะ move on จากตรงนั้นได้เนี่ย ยากนะ คุณอาจจะใช้งานนะคะ เป็นตัวที่ทำให้คุณอะลืมนะคะ งานกับเงิน เป็นตัวลืมความรักความเจ็บปวดในอดีต แต่ว่ากว่ากันจะลืมได้ โอ้โห เจ็บแทบกระอักเลือดเลยนะ นี่ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาอันนี้นะคะ ยังมีความหวนคิดถึงเรื่องการเจ็บปวดครั้งเก่าๆอยู่ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่อะไรกับกับชาวลัคนาราศีกันย์นะ ก็ยากพอสมควร อืม โอเค บางจะบอกว่าบางคน move on เร็วไง อืม บางลัคนาราศีนะ โอ้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันก็หาใหม่ได้ค่ะอยู่อย่างแบบสวยๆ เลิศๆ อะไรของฉัน แต่กันไม่ เพราะว่าคุณรักใครแล้วแบบ โอ้โห รักจริงนะคะ รักแบบ lover เนี่ย รักแบบจิตวิญญาณเลยนะ ถ้าทำให้เสียใจมาเนี่ย คุณไม่ได้เป็นคนแบบโกรธแค้นหรือแค้นฝังหุ่นแบบแบบนั้นนะคะ แต่มันเป็นความเจ็บลึกๆในใจแล้วมันไม่ลืมอะโอเคค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ โอเค อ่า อาริจะบอกอย่างนี้นะ เมื่อกี้ไพ่ Hangman มันขึ้นมาใช่ไหม มันจะความหมายคล้ายๆกันนะคะ อยู่แบบว่าถ้าคนแบบไร้วิญญาณน่ะ อืม ถ้ายิ่งคุณเคยเจ็บปวดกับความรักนะคะ ในอดีตแล้วเนี่ย ไพ่บอกว่าอย่ากลัวการที่จะเริ่มต้นใหม่ ความรักเนี่ยมันสวยงามเสมอนะคะ แต่ว่าคุณต้องเจอคนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆน่ะ อืม ถ้าเจอแล้วจะรู้เลยว่าเนี่ยคนเนี้ยที่ฉันรอคอยนะคะ อย่าเอาความเจ็บปวดในอดีตเนี่ยเป็นตัวตัดสินว่า โอ้โห ฉันไม่อยากมีความรักอะไรอีกแล้วนะคะ ฉันกลัวมีความรักไปเลย เพราะกันแบบจะกลัวมากนะคะ อย่างนี้นะ โอเค ยังไงอลิสขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ กดไลค์ subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้อลิสด้วยนะ ขอให้กันนะคะ สมหวังกับความรักนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ